There's a magnetic force that is pulling me down. Yeah, I'm trying. Yeah, I'm trying to balance me out. My feet can't.
ขึ้นเลยชิ โอ้โหสนามกว้างเลยชิไปเลยแรงๆเลย แรงๆเลย แรงแรงขึ้นมันจะขึ้นไม่ได้ถ้าไม่แรงอ่ะ เออนี่ขึ้นแล้วก็ลงนั้นเออลงเลย
มันสูงอะ
ชี้บังคับได้แล้วชี้ไม่ต้องกลัวเอาเอาขาขึ้นแล้วก็ลงไปเลย ลองดู
ไม่เอา
อ่าอ่าลองดูลองดูกระตึกกระตึกกระตึกลงไปก่อนเออ เออขึ้นไปก่อนเออ นี่ก็เป็นรอบที่สองนะเมื่อกี้รอบแรกแล้วนี่รอบสอง รอบแรกทำได้ ทำได้ไม่ค่อยดีมาดูรอบสองชี้ไปทางนี้ทางนี้นี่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 เขาเล่นเขามาทางนี้ นี่ตามเลนตามเลนเลนเดี๋ยวที่ผิดเลน ไปเลยต้องแรงๆหน่อยถึงขึ้นได้แรงๆแรงๆแรงๆอึบอึบโอ้โหดีมากแล้วก็เอาขาขึ้นเลยเอาขาขึ้นที่พักเลย ลงมาเลยดีมากโอ้โหขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ทำได้ดีมากทำได้ดีมาก ลงเลยลงเลย วู้ ตีโค้งตรงนี้เลยแล้วก็ตีโค้งเลยมันจะรับโค้งนั้นน่ะ เออวู้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้จะเป็นรอบที่สามนะครับเดี๋ยวมาดูรอบที่สามกันว่าเป็นยังไงจากรอบแรกนี้รอบที่สามแล้ว
ไป ไป
ตอนนี้เป็นรอบที่สี่นะอาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะงี่เง่าแล้วก็จะหลับ <laughs> ไม่เล่นแล้วนะรอบที่สี่ อ้าวนี่แม่รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวแม่เข็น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 
วันนี้ก็เป็นรอบที่สี่นะครับรอบที่สี่เนี่ยก็คือจะ ให้ใส่เครื่องแขนยาวแล้วเราเพราะเรามามาประมาณตอนนี้ประมาณน่าจะประมาณสิบเอ็ดโมง เป็นอากาศที่ ไม่ร้อนมากเพราะมีลมตลอด อะไรชิ ตอนนี้รอบที่สี่ดูเหมือนง่วงเนาะ <laughs> รอบที่สี่ตอนนี้ดูดูเหมือนจะมีอาการแบบง่วงนอนง่วงอุ๊ยหล่น ดูดิพังหมดละ ตายแล้วกู เข้าที่ก่อนชี้ชี้ชี้ไปเข้านู้นก่อน อุ้ยพังเลย อ่ะ มาเข้า รอบที่สี่อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ต้องให้แม่มาช่วย ตอนนี้เกิดอาการไม่ให้ ไม่ให้ป๊าป๊าเข้าใกล้เพราะว่ามีอาการ ง่วงนอนเล็กน้อย
มากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่รออยู่ขอบคุณค่ะเก่งมากมา
การล้มคือการเรียนรู้นะครับ นี่ครับ เราจะไม่แบบว่า
เอามา
ช่วยเขาแค่บอกว่าให้เขาลุกขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันคือการเรียนรู้ถ้าเราไปช่วยเขาตลอดเขาก็ จะมีอาการร้องตลอดร้องไห้ให้ช่วยตลอดแต่ถ้าเขาช่วยเหลือตัวเองได้มันก็ เขาก็จะสามารถที่จะดึงรถขึ้นมาเองได้มันฝึกเหมือนฝึกทักษะและ skill อะครับ
ไปลงไปเลยว้าว
ตอนนี้รอบที่สี่ skill เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เริ่มเริ่มห้าวเริ่มห้าว ห้าวแบบง่วงๆอะครับ ห้าว ห้าวด้วยง่วงด้วยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนจบนะครับ
ออกไปเลย โอเคไป วู้
อย่างเงี้ยแม่แม่ ออกกำลังกายไปเลย มันไม่ให้เขา ตอนนี้ก็เป็นรอบที่ห้าที่หกแล้วนะครับ น้องก็จะทำได้ดีตามลำดับนะครับ ตอนนี้น้องก็เริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับ จากรอบแรก อันนี้คือลองมาสนามเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เล่นได้โอเคเลยครับเยี่ยม
Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it.
เออ ถูกต้อง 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 เยี่ยม
I can't help it.
ที่เอาขาขึ้นแล้วที่โยกตัว ไปมันรถมัน
To my thick chicks down in Texas, all the way to New Orleans, where the girls cook catfish.
ก็จะไปเองของมันเลยเพราะเนินมันรับอยู่
And in L A, every chick's an actress.
เออ เนินมันจะช่วยอ่ะ
Hollywood status with the shaded glasses.
พี่ ก็ โยกโยกรถขึ้นไปหน่อยนึง
To Detroit, yeah, the place that I rest, where the ladies got asses and love lot sex.
เนี่ยชี้ชี้
And Hot Atlanta, y'all, is one of the best, where they speak Southern slang and smoke la cess.
ชี้เข้าโค้ง ตรงนี้
And New York women are way too fresh. Too much on your mind, let me ease that stress. I wish you all were mine, it's so selfish. Maybe I'm feeling myself too much, I guess. But to my ladies all across the globe, in small towns that I don't even know. No, to all local international codes. Whether you see me in streets or catch me at shows, I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Yeah, maybe I'm selfish.
Yeah, yeah.
Maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. Yeah.
Yeah, yeah. Uh, now don't be trying to come around my girl acting like Mister Friendly and steal the spotlight like Mister Bentley. I spotted her like Spud McKenzie, and for them fake boobies, I paid them Benjis. Get your own. I got Paris, he got Nicky, he tried to get him a clone. He said, yeah, you know you got extra hoes and everything you do is extra cold. From the polo fleece to the Jesus piece. I got family in high places like Jesus' niece. Can I please say my piece? If y'all fresh to death, then I'm deceased. And this one here is a heat rock, spit like a beatbox, the way the beat rocks. New version.